ครับทุกคนวันนี้กลับมากับ โอไคโอซีเคกับเกอีกแล้วนะคะ มากับสปัมกี้เฟส10แต่ไม่เห็นจะมีเสียงเลยวะ โอเค แค่นี้ ทำตามสนอง เหมือนเดิม เฮ้ยอันนี้ผมชอบว่ะ อุ้ย1 2 3ไป 8 3 5 8จบ โอเคเรามาดูแค่3ตัว ต่อไป หน้าตาเป็นไง อุ้ยโพใช้ได้ ทำไมเกมเป็นแบบเนี้ย โอเค เฮ้ยพอใช้ได้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดู
แล้วน้ำแช่หม้อไว้นะ
โอเค
เอามาลองน้ำในก๊อกนิดเดียวไม่ต้องเยอะมันจะได้ล้างง่าย
โอเค
เอาไว้ก่อน
อุ้ย
แล้วมันรวนแล้วมันได้แค่ไหนเยอะเปล่า
นี่อันนี้ผมชอบ เอ้ยมาดูเจ้าสกายกันไม่ได้ดูสกายเลย เฮ้ย ผมชอบไอ้ตัวนี้ ได้ครับได้ ผมก็จะมาเล่นจน 1,000 นาที เออไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่ เฮ้ยไซมอนนะ น่าจะเล่นอีกเฟสนะถ้ามีเวลา เพราะว่าผม ไปชาร์จมา เฮ้ย อะไรกันเนี่ย จะเรียกไงได้ค่ะ คนเยอะ เรามา แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวที่ผมชอบแล้วกัน แต่ตัวที่ผมชอบเนาะ แถม เดี๋ยว ป้าไปอีก โอเคก็มาต่อกัน ด้วยพารา แต่ไปหาของจริงไม่เจอ ใช้เวลานาน10 ปี 1 2 3เติมเร็วๆหน่อยดิมึงอะ ได้อัพโหลดคลิปให้เพื่อนๆเขา ถ้าเขาไม่ดูเขาก็ ใครก็ไม่รู้ก็ไปกดนะว่าเพื่อนผมมีใครมั่ง แต่ผมก็จะบอกชื่อวันนี้เลยแล้วกัน อานนท์เปิดตีคู่ปลาเอกหมูเด้ง แค่นี้แหละประจบ แถมไอโอมันเป็นพระเอกด้วย โอ้ผมชอบตัดต่ออะไรเนี่ย ตัดต่อง่ายๆครับ เฮ้ย มันเริ่มเร็วนะ ว่าจะไป40ละ แล้วกูโดนเกียร์เปล่าวะ เชี่ย อุ้ย โอ้ยอะไรวะ มึงเอ้ย เพย์นาวเลย เพย์ก่อน ไอ้ของมันวะ
ที่ผมมาทำเนี่ยก็คือเนื่องจากสาเหตุว่าหลายๆ
โอเคแล้วก็ หาอะไรไม่เจอแล้วก็มาเล่นอันนี้แทนแล้วกัน แทนความสบายของทุกคน เดี๋ยว เป็ดกูเหลือ60ชีพหาย อ้าว อ้าว ตัวเกียร์เปล่าวะโอเค เอา บอกก็เล่นฟรีไงเข้าไม่ได้เฉย ไม่บอกกูเลย โคตรสตาร์บ้าน โอเค แล้วก็จะหยุด
แต่ก็อะไรก็ใส่ใส่ลงไปดูสิมันจะเป็นยังไง
เข้ามาแล้วครับทุกคน นี่มาดู
อืม
ยังไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลย
บางคนก็ต้องรู้ตัวเองมาพูดให้มันเดินทางไปให้ตรงๆเส้นใช่ไหม
เชี่ยจีนแดนเปล่าวะ
ไม่วกกลับมาเออเดี๋ยววกกลับมาอีกแล้วอืม
ปกติ
อืม
เอา
พูดไปให้เป็นแถวเป็นแนวไปอะไรเงี้ยอืม เออ นะกลับมาอีกอืม แกก็ต้องหยอดไว้สิก็ต้องหยอดไว้สิเอออืม
ต้องกูลืมไป
อืมแล้วอย่า หยอดแล้วอย่าให้ยาวเดี๋ยวเขาจะอ้าวนี่แกไม่มีเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม เล่นกับคนเป็นใหญ่เป็นโตก็มันลำบากเหลือเกินจริงอืม
ที่เมื่อกี้เป็นตัวพิเศษเลย
อืม สู้กันไปหยอดไว้ เออก็นี่เดี๋ยวให้เปิดให้ตรงนั้น
หนุ่มน้อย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 หนุ่ม
เออเออ
ไอเชี่ยเกมกูเสียเลย
เออแล้วเดี๋ยวค่อยมารวมแทรกเข้าไปได้ไหมอะไรเดี๋ยวจะ
ไอเชี่ยเกมบ้า
ไม่มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ ครูเข้าใจครูเข้าใจ
แม่งเกมโคตรบ้าเลยว่ะ
น้ำท่วมทุ่มกับครูเข้าใจ ไปซื้ออะไรมากินอ่ะ อืมอืม
18มีด้วยเหรอ
อืม เออเออ ก็รอดไปวันสองวันก็รอดไป อืม
วันนี้เล่นสปับกี้เอานะ
อืม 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 ก็อะไรอะไรก็เอาออกมาอุ่นซะก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บมันก็ไม่ต้องเข้าช่องแข็งค่อยอุ่นได้อีกทีเนี่ยอืม
เดี๋ยวน่าจะยก เลิกเลยสิ
อืม อืม เออเออเออจะได้เก็บทำอะไรก็ว่าไปอืมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูไอ้ม่วงก่อน
อืมอืม
What the เชี่ยเสียโคตรดัง เชี่ยไอ้เผาวันเกิร์ลแม่งตาโคตรใหญ่ ฮะไม่นะ เจ้าเกย์ตายแล้ว นี่มันจีนแดงชัดๆเลยว่ะ เชี่ยจีนแดงเปล่าวะ